ดีค่ะ แก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามห้อยพอด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะหากกดแล้วชมกันเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มจะมาบอกวิธีการเอาหมูน้อยมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยจ้า อ่า การที่เราจะเอาหมูน้อยมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีหลักเกณฑ์ที่น้องแก้มตั้งขึ้นมาเองเลยจ้าหนึ่ง อ่าแม่น้องหมูนี่บ่ <coughs> น้องหมูต้องหูตั้ง อ่า <laughs> ต้องหูตั้ง บ่ดื้อ บ่ให้ บ่ให้แล้วก็ นมของน้องหมูนี่ก็ต้องเลี้ยงสวยบ่ สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไม่ก็ ถ้าไผ อยาก ได้ ลูกเพราะลูกที่เฮาเสียไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยากได้ลูกมันดกดก หนึ่ง เฮาต้อง อ่าโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของลูกหมูรุ่นนี้ มา ต้องเป็น แม่ดกแม่ที่ลูกดก สองพ่อพันธุ์ต้องดี หูตั้ง ถ้าหูตกสิเฮ็ดให้ลูกหูตก แต่ช่วงสถานการณ์แบบนี้เขารับแต่หูตั้ง ไล่เฮาก็ต้องเลือกไล่แล้วแต่หรือมันมีเฮาเสียมาทุกไล่เลยก็ได้ แต่พอพันพอของแม่ก่อนสิออกมาเป็นลูกจังซี่ต้องเอามาเป็นลูกดกเด้อจ้าแล้วก็ น้องหมูนี่ บ่ว่าสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สิเอาเป็นปลาหรือเหมยซ่าน ปลาเลือดลอยแล้วแต่ แต่เพียงว่าห้ามเอาโตดื้อแล้วก็โตให้ การที่เราจะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบนี้ มันเปลืองหัวอาหารเด้อจ้า แล้วก็เพราะว่าหมูรุ่นนี้มันต้องกินหัวอาหาร กว่ามันสิใหญ่ได้ มันเปลืองหลายแห้ง ถ้า เฮาเลี้ยงแบบนี้มันก็สิดี ถ้าเฮาไปซื้อเขามาเฮาสิบ่ฮู้ว่า หมูแม่ที่จะเอาไปออกมาเป็นลูกนี่ เพิ่นได้ลูกดกบ่ แต่ถ้าเฮาเอาของแม่ของเฮานี่ มา มาไว้เองเฮาก็สิฮู้ว่า แม่นี่ดกบ่ แม่นั่นดกบ่หรือแม่นี่บ่ดกแล้วก็ เฮา เก็บไว้จั่งซี้มันก็เปลืองหัวอาหาร ถ้าเฮาบ่อยากให้มันเปลืองหัวอาหารเฮาก็ต้องให้ ให้มันกินแบบแม่มันก็ได้กินข้าวกินห้ำผสมหัวอาหารให้มันจักหน่อยนึงแล้วก็ หมูที่ห้าจะไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาแต่หน่อยนี่ นี่คือหลักสำคัญการเลี้ยงนั่นก็คือ หมูน้อยต้องกินอาหารเป็น อาหารเก่ง อาหารที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กินก็ต้องกินเป็น เด้อจ้า แล้วก็ หมูนะ นี่เด้อจ้าคือน้องหมู นมของน้องหมูต้องเลี้ยงงามจังสีเด้อจ้านี่ เต้าต้องซ้ำกันน้องหมูต้องมีนมอยู่ ทั้งเบิดสิบขึ้นสิบขึ้นไปเด้อจ้าเพราะว่าหาลูกหมู หา น้องหมูมีนมมีนมอยู่แปดเต้าจังสี่ลูกหมูได้ทั้งเบิดสิบโตว กะลูกหมูอีกสองโตวกะสิบ่ได้กินนม แต่ส่วนแปดโตวตัวที่แข็งแรงก็สิได้กินนมตัวที่อ่อนบ่แข็งแรงก็สิบ่ได้กินนม ถ้ามันเป็นจังซี่เฮาก็ควรเอาตัวที่ได้สิบขึ้นไปเต่าสิบเต่าขึ้นไป แล้วก็ หมูนี่ ต้องเป็นหูตั้ง โตอ้วนกินข้าวเก่ง แล้วแต่ว่าไผสิเอาหน้ายาวหน้าหัก หน้าสั้น ข้อหมู มันสิมีหลายรูปแบบถ้า เป็นเหมยซ่านสิมีหน้าสั้นแล้วก็หน้าหัก แล้วก็ถ้าเป็นปลาเลือดร้อยส่วนมากสิเป็นหน้ายาว หน้าสั้นก็สิบ่ค่อยมีขนาดใดเนี่ยนอกจากกับเป็นหน้ายาวส่วนมากถ้าเป็นปลาเลือดร้อยปลาหน้ายาว แล้วก็ น้องแก้มกะสีมาย้ำอีกครั้งเรื่องการที่จะเอาหมูหน่อยไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่ง แม่ แม่หมู สี่บ่ให้สองนิสัยบ่ให้แล้วก็เชื่องสอง แม่หมู ออกลูกดก คำว่าออกลูกดกนั่นก็คือลูกได้หลายสิบขึ้นไป ถ้ายังอยู่ในเกณฑ์หานี่ก็คือถือว่าน้อย แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์หนึ่งสองสามสี่ ถือว่าเกณฑ์หน่อยสุด ก็แล้วแต่ แล้วก็สามวิธีที่สามเด้อจ้า มีนมเลี้ยงงามเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสองขึ้นไป แล้วก็ กัด แล้วก็ ถ้า ถ้าอยากเลี้ยงหมูน้อยแบบนี้ก็ลองเลี้ยงเลี้ยงเมือง แต่ <coughs> ถ้าเฮาเลี้ยงลูกหมูจังซี่ ลูกหมูเวลาใหญ่มาลูกหมูสิคุ้นเคยกับเฮาแล้วก็เวลาน้องหมูท้อง เฮาก็สามารถไปเฮ็ดคลอดให้น้องหมูได้จับน้องหมูได้ น้องหมูก็สิบ่ดื้อบ่ซนแต่ น้องแก้มสิบอกว่า ลูกหมูนี่ถ้าใหญ่ขึ้นไปแล้วถ้าน้องได้ท้องแรก อ่าได้น้องสิได้ลูกอยู่สามสี่โตวทุกคนอย่าพึ่งฝ่าวขายเด้อจ้ะเพราะน้องแก้มก็เคยเจอปัญหาแบบนี้มา แล้วก็ถ้าได้ท้องสองไปแล้วลูกหมูของแม่หมู ที่ได้ลูกสิบขึ้นไป สีเฮ็ดให้ลูกที่สืบต่อกันมาได้สิบขึ้นไปอยู่ท้องสองสามสี่แต่ท้องหนึ่ง คือว่ามันเป็นแม่พันธุ์ใหม่ เฮาต้องเมือง เฮาก็บ่แน่ใจ แต่ ทุกคนเห็นท้องแรกที่ซื้อมา อ่าลูกหมูสิได้สองสามสี่โตก็ฟ้าวขายกันหนีบ่แม่นเด้อจ้าท้องสองท้องสาม มันสิมีลูกดกแฮงเด้อจ้า น้องแก้ม คือจังน้องแก้มไปซื้อแม่ใหม่มา แต่มันบ่แม่นตัวที่น้องแก้มเลี้ยงแบบนี้เด้อจ้า อ่าเป็นน้องหมูที่พอ อ่าเขาขายเขาบอกว่ามันสมบ่ติดน้องแก้มลองเอามาผสมนี่คือท้องแรกของมันมันได้อยู่สามโตตายหนึ่งเหลือสองเพิ่นเลี้ยงลูกบ่พอเดือนซ้ำบ่สั่นก็เพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วก็ขายเร็วในรุ่นสามกิโลแล้วก็ท้องสองมาน้องแก้มก็สมติด ได้ลูกหลายสิบหกสิบเจ็ดโต แล้วก็น้องแก้มสิบอกข้อดีไว้เด้อจ้ะอย่าพึ่งขายท้องแรกได้สองถึงสามโต ห้าท้องสองมันนั่งได้สองถึงสามโตห้าวก็ลองไปลองท้องสามได้สองถึงสามโตแล้วแต่ว่าเฮาสิขายหรือบ่ขายเด้อจ้ะก็ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแก้มเด้อจ้ะบาย